ภาพอันคุ้นเคยของกรุงเทพยามเช้าไม่เคยเปลี่ยน มันมีความเคยชิน ความหวัง ความง่วง ความเหงา ความรัก เดินปะปนไปกับความเคารพ
โปรดเตรียมเทียบเวลา
เวลา 8 นาฬิกา
ท่ามกลางความรีบเร่ง เราจะได้เห็นผู้คนเต้นระบำไปกับพาหนะคู่ใจ ราวกับว่าเป็นกายบริหารแก้ง่วง มันเกิดอะไรขึ้น มีเรื่องเล่าต่อกันว่า ในยุคที่คนกรุงเทพเริ่มรู้จักคำว่าตรอกซอย มีคุณพ่อที่ปล่อยปละคนหนึ่งได้ค้นพบวิธีฉลาดล้ำในการเปลี่ยนซอยเรียบง่ายให้กลายเป็นซอยตายยาก มันเป็นการเริ่มต้นที่ได้ผล แต่ต้องทนไปจนตาย ไม่ต้องกังวลกับอนาคตถ้าคุณนั่งอยู่หน้าจอสี่เหลี่ยม คุณจะได้เห็นรายงานความหวัง
นายสมชัยหัตยศาสตร์
ที่คุณฝากไว้กับคนเหล่านี้ทุกวัน
การจังหวัด ได้เดินทางไปพบเด็กชายเคโงะซาโตะอายุ 9 ขวบ
อาจจะมีการเข้าใจผิดกันบ้าง
เป็นชายญี่ปุ่นนะที่บริเวณวัดท่า
แต่รับรองว่า รวดเร็ว
พระอารามหลวงข่าวแพนด้า
ฉับไว ทันสถานการณ์แน่
เนืองแน่นไปด้วยผู้คนที่แห่เข้ามาชมแพนด้าน้อยๆกันเต็มเลยครับที่สวนสัตว์เชียงใหม่ ท่าตกแล้วครับนายวิตกครับอีก2รายได้รักษาป่วยที่ภูเก็ตยังไม่ทันข้ามวันเลยครับปอดติดเชื้อเสียชีวิตต่อมาครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ 2009 นะครับยังพบผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกซึ่งเมื่อเช้านี้นะครับนายวิทยาแก้ว
ตามความหมายแล้ว กรุงเทพคือเมืองเทวดา เทวดาที่มีแต่ความช่วยเหลือแบ่งปัน
นี่น้อง
เทวดาที่ไม่แก่งแย่ง
เปิดไฟกะพริบรออยู่
ก็อยากจอดนะครับ
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ยังไงอะ
ครับพี่ไปบางกะปิครับ
ไม่ไปครับ
เทวดาที่รักพวกเดียวกัน
ไม่ไปครับ
โอเคมาพี่ไปตรงไหนครับ
มาเลยมาเลย
แต่ถ้าเล่นตามกติกาแล้ว เทวดาแสนดีตนหนึ่ง ก็ยินดีรับความผิด แทนเทวดาแสนซวยอีกตนหนึ่งอย่างเต็มใจ โดยไม่ต้องมีใครมาสั่ง จริงไหมครับท่านเทวดาสีกากี ดูเหมือนการง่ายเข้าไว้ และคุณสมบัติในการปรับตัวเพื่อสิ่งที่ทุกคนต้องการ เป็นสิ่งที่โดดเด่นของมหานครแห่งนี้
สนใจไหมไม่ซูมชัดๆเนี่ยบีไทยจีนฝรั่งไม่เซ็นเซอร์ฝรั่ง จาก master ล้วนๆ
ร้านพระแถวนี้ไปไหนหมดเนี่ย
ที่เช่าพระ
พระชอบพระ อย่างนี้เลยเหรอพี่
สมเด็จ เดี๋ยวนี้สมัยนี้อยู่ที่ใจหนุ่มเอ้ยมีพระแขวนไว้ต้องอยู่ที่ใจเรา
เออ เฮ้ยมันสั่งมา2 โหลมันก็ส่งไป2 โหลดิวะเฮ้ยไปดูของเมืองจันทร์นะพลอยมันดี เออ นั่นแหละส่งไป2 โหลเลย เฮ้ยไปดิไปจองตั๋วไปเลยจองตั๋วไปเลย
บางคน เลือกที่จะเป็นนักแสดงเดี่ยว
ที่พ่อให้ไป
โดยไม่ต้องใช้ไมโครโฟน มีเพียงแค่อุปกรณ์ประกอบฉากราคาไม่กี่บาท เพื่อแลกกับคำแซ่ซ้องสรรเสริญที่สุดจะพรั่งพรูออกมา
จะหายไปข้างไหนแล้ว
เพียงแต่ไม่อยู่ให้ได้ยินก็แค่นั้น
โทรศัพท์เด็กเล่นไม่รู้จักดูให้ดีเลยเห็นแต่ว่ามีโทรศัพท์
เจ๊ในห้องน้ำไม่มีใครเลยครับ
อะไรอีกเล่า ลองไปดูเคาะประตูดูสิ จะดูสิมันอะไรกัน
มันหลอกกินฟรีแล้วล่ะค่ะ
หลอกกินฟรี
บางคนเลือกที่จะหาวิธีสร้างสมดุลในการฟังและพูด ภายใต้ความเชื่อที่ว่า ทุกสิ่งมีจุดลงตัวของมันเอง อยู่ตรงจุดที่ว่านั้นมันอยู่ตรงไหน บางคนเลือกสรรหาการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่า เหมือนปรัชญาพ่อค้าญี่ปุ่นที่ว่า ความสุขของลูกค้ามาก่อนเสมอ
เพื่อนมันก็ส่งเพื่อนที่ว่าทำงี้
ตอนนี้ยังไม่อยากกินถั่วครับ
บางคน เลือกหาสถานที่ฝึกสมาธิ เพื่อลองเล่นกับความแข็งกระด้าง สลับกับสัมผัสความอ่อนโยนที่อยู่ในใจ เพื่อบรรลุสู่สุขจิตภพบรรจบสุดท้ายอันได้มาซึ่งปัญญา
คุณว่ามีอะไรเสนอ
บางคนพร้อมเสมอสำหรับการแข่งขัน ไม่จำเป็นว่าความยุติธรรมจะใส่ใจกับทั้งสองฝ่ายยังไง อยู่ที่ใจของกรรมการ จะเลือกเสี่ยงข้างไหนกันแน่
แล้ว140,000 14ก็มีนะครับ ถ้าหัวหน้าไม่พอใจก็เดี๋ยวลดลงมาอีกได้แล้ว130,000
ทุกคนเลือกเกิดไม่ได้ แต่บางคนเลือกที่จะขอได้ และบางคนเลือกที่จะให้ได้ ทั้งที่ให้ไม่ได้ กับอีกบางคนจำเป็นต้องเลือกให้ได้ หรือเลือกอะไรมาก่อนก็ได้
เฮ้ยแล้วมะนาวอ่ะ น้ำชาดิน้ำชา
เพื่อให้คนที่ขอได้ในสิ่งที่คนให้อยากให้ให้ได้
เดี๋ยวหน้าป้าจะเสร็จแล้วน้ำมาแล้ว
ทั้งที่ให้ไม่ได้
พอดีว่ามันมีแต่ตังค์อ่ะ มีแต่แบงค์พันอ่ะ คราวหน้าป้ามาใหม่นะ
อย่างไรก็ตาม การปรับตัวอย่างง่ายๆยังคงดำเนินอยู่ทั่วไป ทั้งทางเท้าและสองข้างทาง บางครั้งเรื่องยากๆก็ไม่จำเป็นต้องให้มันยาก เพราะคนกรุงเทพปรับตามง่ายอยู่แล้ว บางทีอุบายเก่าๆก็ใช้ได้ผลอยู่เสมอ อีกไม่นานเราจะเคยชินกับภาพเหล่านี้
ช่วยซื้อ iPhone ให้ลูกดิฉันหน่อยได้ไหมคะเนี่ย ค่ะ ราคา 28,000นะคะไม่แพงค่ะ เนี่ยขายลูกอะไรก็ได้หมดเลย เร็วๆๆขอบคุณนะคะช่วยซื้อตุ๊กตาตัวนี้ให้ลูกสาวหน่อยได้ไหมคะ เต็มที่ 7,500ไหวไหมคะ ขอบคุณพี่เขาก่อนเลยขอบคุณค่ะ
ช่วยดูรถท่านชัยหน่อยนะคะ สนใจไหมคะ ล้านกว่าๆซื้อเงินสดนี่เงินไม่พอรูดการ์ดได้นะคะ
ภายใต้สถานการณ์คับขันเต็มไปด้วยความกดดัน ควบคู่มากับความอยากรู้อยากเห็น จำเป็นต้องมีการจัดการที่มีประสิทธิภาพ และการปฏิบัติการต้องรวดเร็ว คงต้องยอมรับหลักการอย่างหนึ่งที่ว่า ถ้าไม่ต้องการเห็นการเสียเลือด ต้องสยบด้วยสายเลือดเดียวกัน
มันบาปกรรมลูกแม่รักลูกไม่อยากให้ลูกสร้างเวรสร้างกรรมแม่เถอะลูก เชื่อแม่นะลูกนะ
ท่ามกลางสมรภูมิที่เร่งด่วนเหล่านี้ ลองจินตนาการถึงการเอาตัวรอดในรูปแบบสำเร็จรูป ที่มั่นที่ปลอดภัยที่สุดมีไว้สำหรับนักรบที่มาก่อนจริงหรือ ดูเหมือนความยุติธรรมจะถูกสังหารไปอย่างเลือดเย็นเมื่อสนามที่แล้ว คุณอาจคิดว่าทำเลที่อยู่นอกสายตา อาจง่ายต่อการได้มาโดยไม่มีการปะทะ แต่สำหรับชายคนนี้ มันคือฝันร้าย การรักษาฐานที่มั่น ต้องอาศัยความระวังระวัยอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณถูกยึดอาวุธ วีรบุรุษอย่างคุณก็จะกลายเป็นคนธรรมดา และไม่มีประโยชน์ที่จะอยู่ตรงนั้นอีกต่อไป ตามห้องน้ำสาธารณะ อาจมีผู้ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากกว่าที่คุณคิด เหมือนกับที่คุณไม่ลืมใส่ใจต่อการพกเหรียญบาท 2-3 เหรียญออกจากบ้านทุกวัน แต่บางทีการใส่ใจที่ชาญฉลาดก็ไม่ควรทิ้งข้อสงสัยให้เราตั้งคำถาม คำถาม ทำไมห้ามทิ้งกระดาษชำระลงในชักโครก คำตอบ กระดาษชำระมีหลายชนิด บางชนิดไม่สลายในน้ำในเวลาสั้นๆ ในขณะที่บางชนิดสลายได้ง่ายด้วยเวลาเท่ากัน คำถาม แล้วทำไมไม่เลือกกระดาษชำระแบบที่สองกับชักโครก คำถามหมดไป เมื่อเรามักเห็นการชำระเศษอาหารเมื่อเริ่มเข้าร่างกายด้วยกระดาษชำระชนิดเดียวกันกับตอนเศษอาหารออกจากร่างกาย